อะไรกันคะเนี่ย พม่าถึงกับเซ็ง กะจะแอบขายสินค้านำเข้าจากพม่ามาขายในประเทศไทยซะหน่อย แต่กลับโดนตำรวจจับซะได้ ลั่น ทำไมตำรวจไม่ไปจับสินค้าที่นำเข้าจากจีนบ้างล่ะ ทำไมจับแต่สินค้าที่นำเข้าจากพม่า ก็กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหงอกชวนรู้ เหมือนเดิมค่ะ ก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้กัน ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงแอดแบบนี้ ก็ยกนิ้วกันขึ้นมาคนละหนึ่งนิ้ว และก็จิ้มไปที่ปุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยนะคะ ส่วนใครที่กดแล้วแอดก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมากค่ะ ส่วนสำหรับในคลิปนี้แอดก็จะมาพูดถึงประเด็นที่มีแรงงานชาวพม่าถูกจับกุมเพราะว่าจำหน่ายสินค้าที่มาจากเมียนมาอย่างผิดกฎหมายในประเทศไทย และก็ไม่มีใบอนุญาต เมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมานะคะ ตำรวจภูธรพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้รับร้องเรียนว่ามีร้านขายของชำท้องถิ่นอยู่ร้านหนึ่ง ได้มีการนำเข้าสินค้ามาจากเมียนมา และจัดจำหน่ายให้กับชาวเมียนมาอย่างผิดกฎหมาย ที่เกาะพะงันหมู่ หก ตำบลบ้านใต้ แล้วก็มีแรงงานพม่าที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนทำงานอยู่ที่ร้านดังกล่าวนั้นด้วย ซึ่งถ้าดูจากร้านก็จะเป็นแค่ร้านขายของชำเล็กๆ ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมาก มีสินค้าภายในร้านไม่ได้เยอะเลย และดูเหมือนจะไม่มีสินค้าของไทยเลยด้วยซ้ำ เว้นแต่พารา จากที่แอดไปซูมดูมาเนาะ เห็นแต่คำว่าพาราที่แอดอ่านออก โดยที่เหลือเนี่ยจะมีแต่สินค้าที่นำเข้ามาจากพม่าหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นขนมปังที่มีทั้งแบบกรอบแบบนิ่ม กาแฟซองหลากหลายยี่ห้อที่แขวนเต็มราว และก็อะไรอีกก็ไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมด แอดก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรบ้าง ถ้าใครรู้ว่าเขาขายอะไรบ้างเนี่ยก็เม้นบอกแอดได้นะคะ ว่ามันคืออะไร แอดเนี่ยเดาไม่ออกจริงๆ ส่วนใบเขียวๆเนี่ยแอดคิดว่ามันน่าจะเป็นหมากพลูมั้งนะไม่แน่ใจเหมือนกัน ร้านนี้เนี่ยก็แขวนๆของขายเหมือนร้านขายของชำบ้านเรานั่นแหละ ซึ่งของพวกนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นเครื่องปรุง แล้วก็ของอุปโภคบริโภคที่นำเข้ามาจากฝั่งพม่าทั้งนั้นแหละ มากกว่า สามสิบ กว่ารายการเลย เจ้าหน้าที่และตำรวจจึงเข้าไปจับกุมหญิงสาวชาวพม่าวัย ห้าสิบสี่ ปี ไม่ทราบชื่อ ที่ทำงานอยู่ภายในร้านนั้น เธอไม่มีใบอนุญาตและเอกสารสำคัญอื่นๆด้วย นอกจากนี้นะคะ ตำรวจยังจับนายสกล เป็นเจ้าของร้านชายไทยวัย หกสิบเอ็ด ปี เขาถูกตั้งข้อหาขายของอย่างผิดกฎหมาย และไม่ขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวภายในระยะเวลา สิบห้า วันตามที่กฎหมายกำหนด จึงมีความผิดที่อนุญาตให้แรงงานต่างด้าวทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาตให้ทำงาน ซึ่งถ้าหากพบว่าแรงงานต่างด้าวทำงานที่ไม่ได้รับอนุญาตจะมีโทษปรับ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาท และจะถูกส่งกลับประเทศต้นทาง ส่วนนายจ้างมีโทษปรับ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท ต่อการจ้างแรงงานต่างด้าวหนึ่งคน แล้วหากทำผิดซ้ำจะมีโทษปรับ ห้าหมื่น ถึง สองแสน บาท โทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี แล้วขึ้นบัญชีห้ามจ้างแรงงานต่างด้าวอีก สาม ปี ทีนี้เดี๋ยวเราไปลองฟังคอมเมนต์ของคนพม่ากันหน่อยดีกว่านะคะ ว่าพวกเขาเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องเรื่องนี้ มากันที่คอมเมนต์แรกบอกว่าฉันมั่นใจได้เลยว่าตำรวจไทยเนี่ยไม่กล้ายุ่งกับสินค้าของจีนแล้วก็สินค้าของอินเดียแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าประเทศไทยเป็นบ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าบ้าไปแล้วเหรอ ตำรวจไทยจับกุมทั้งแรงงานพม่าแล้วก็ฟ้องร้องเจ้าของร้านด้วยเนี่ยนะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าถ้าประเทศเราฟื้นตัวแล้วและกลับมารุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งรับรองว่าประเทศไทยเนี่ยไม่มีทางเทียบติดแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าจริงจังกันเกินไปหรือเปล่าใครไปร้องเรียนเรื่องแบบนี้กันเนี่ยมันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอแค่ขายสินค้าที่มาจากเมียนมาถึงกับต้องจับกุมกันเลย คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าแย่มากๆพวกเขากำลังทำลายชีวิตคนที่เขากำลังดิ้นรน คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าโลกของเราตอนนี้นี่มันโหดร้ายจริงๆแม้แต่ร้านเล็กๆก็ยังถูกทำลายลงได้ คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าประเทศไทยไม่เคยทำดีกับเมียนมาเลย คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าประเทศเขาก็กฎหมายบ้านเขาไงเขาจะทำยังไงก็ได้ คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าตอนนี้พม่ามีแต่ความรุนแรงซึ่งทำให้คนของเราต้องไปทำงานที่ประเทศไทยและช่วยให้ประเทศไทยเดินไปข้างหน้าต่อได้ถ้าไม่มีคนงานจากพม่าไปอยู่ที่นั่นนะประเทศของคุณก็มีไว้ให้แค่บอกว่างั้นเราก็ต้องห้ามไม่ให้มีสินค้าไทยเข้ามาขายในพม่าเหมือนกัน คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าลองมาคิดดูดีๆถ้าไปมาเลเซียนะแย่กว่านี้อีกถ้าเราเป็นแรงงานเราก็ควรเป็นแค่แรงงานแต่เป็นแรงงานที่ดีที่สุดสินค้าจากนอกประเทศถ้าไม่จ่ายภาษีก็โดนจับหมดนั่นแหละ คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าคนทำผิดในประเทศไทยมีตั้งเยอะตั้งแยะแต่ประเทศไทยกลับจับแต่คนเมียนมาให้ถูกดำเนินคดี คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าเราชาวเมียนมาถูกกดขี่ทุกวิถีทางสักวันหนึ่งเมียนมาจะลุกขึ้นจนโลกต้องสั่นสะเทือน คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าแทนที่ประเทศไทยจะช่วยเหลือเพื่อนบ้านกลับทำตัวชั่วร้ายกับพวกเราขอให้ประเทศไทยได้รับผลกรรมที่ทำไว้กับเรา คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าไม่ว่าคนขายจะถูกหรือผิดแต่สิ่งที่สำคัญก็คือคนพม่าถูกกดขี่เพียงเพราะว่าเป็นแรงงานพม่า คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าไม่ว่าจะจับกุมด้วยเหตุผลใดก็ตามในช่วงเวลานี้พี่น้องชาวพม่าที่อยู่ต่างประเทศทุกคนต้องระมัดระวังตัวกันให้มากที่สุดเพราะเราแค่มาอาศัยอยู่ในประเทศอื่นชั่วคราวเท่านั้นเราควรที่จะหลีกเลี่ยงการทำผิดหรือก่อปัญหาให้ได้มากที่สุดเพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นไม่มีใครสามารถช่วยเราได้เพราะเราไม่ได้มีรัฐบาลที่ดีเหมือนกับประเทศอื่นเขา คอมเมนต์ต่อมาค่ะ บอกว่าสำหรับประเทศไทยแล้วมันก็เป็นแค่สินค้าที่นำเข้ามาอย่างผิดกฎหมาย เขาก็ต้องจับอยู่แล้วสิ ก็มันผิดกฎหมายบ้านเขา เราก็ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของบ้านเขาด้วยสิ จะได้อยู่ต่อที่นี่ได้ เหมือนกันถ้าในเมียนมามีการนำเข้าอาหารหรือสินค้าที่มาจากต่างประเทศแบบผิดกฎหมาย หน่วยงานที่เกี่ยวข้องของที่นี่ก็ต้องไปจับได้เหมือนกันนั่นแหละ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ บอกว่าถ้าเปิดร้านขายในประเทศอื่นก็ต้องมีใบอนุญาตแล้วก็ต้องจ่ายภาษีไง พวกที่ไม่ยอมจ่ายภาษีก็เลยไม่ยื่นขอใบอนุญาต ประเทศเขากฎเกณฑ์บ้านเขา ถ้าไม่อยากทำตามก็กลับมาขายที่เมียนมานี่ ทีนี้เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์ของชาวต่างชาติกันบ้างนะคะ ว่าเขาคอมเมนต์กันยังไงบ้าง คอมเมนต์แรกเป็นของฝรั่งนะคะ เขาบอกว่าพวกเขาจะได้กำไรกันสักกี่บาทเชียว ถ้านั่นคือของในสต็อกทั้งหมดของพวกเขา ผมคิดว่าเขาน่าจะได้แค่วันละสิบบาทนะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เป็นของฝรั่งเหมือนกัน เขาบอกว่าชาวเมียนมาค้าขายโดยใช้คนไทยบังหน้าโดยไม่จ่ายภาษี แบบนี้ก็สมควรโดนตำรวจจับแล้ว คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ก็บอกว่าโลกตอนนี้ของเราปลอดภัยขึ้นมาก คอมเมนต์ต่อมาค่ะ บอกว่าความคิดเห็นของคนพม่าที่ดูถูกคนไทย หลังจากที่คนไทยเริ่มจัดการกับคนพม่าอย่างจริงจัง ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมประธานาธิบดีทรัมป์ถึงผลักดันให้ส่งแรงงานที่แอบลักลอบเข้าประเทศอย่างผิดกฎหมายกลับประเทศตัวเอง คอมเมนต์ต่อมาค่ะ บอกว่าทำไมถึงไปจับพ่อค้าร้านค้าเล็กๆแบบนั้นล่ะ ทำไมไม่เอาเวลาไปจับพ่อค้ารายใหญ่ที่ค้ายาเสพติดแทนน่ะ โอเคค่ะทุกคนทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นเพียงแค่คอมเมนต์ส่วนหนึ่งนะคะ ที่มาทั้งจากฝั่งพม่า แล้วก็ฝั่งคนชาติอื่นนะคะ แล้วเพื่อนๆทุกคนล่ะคะ มีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องเรื่องนี้กันบ้าง ก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้แอดได้ทราบกันในช่องคอมเมนต์ด้วยละกันนะคะ แล้วก็หมดเวลาของแอดแล้วได้เวลา say goodbye ขออนุญาตลาเลยแล้วกัน สวัสดีค่ะ